เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าถ้าสมมุติเราต้องการที่จะพิมพ์ node นะครับ เราจะทำยังไงดีไหมครับ เราต้องการที่จะแสดงผล node ให้มันดูดีโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนยืดยาวขนาดนี้ เพราะนี้รู้สึกมันยืดยาวนะครับ เราสามารถที่จะยกตัวนี้ครับมาไว้ให้เป็น method ของ node ได้ดีไหมครับ งั้นเรามาตั้งชื่อกันดีกว่า ว่าอันนี้เป็น info แล้วกันดีไหมครับ public info นะครับผมเป็น method เฉยๆนะครับ แต่คราวนี้ info ของผมนะครับ ผมต้องการให้มัน print ออกมาเป็น string ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น output type ต้องเป็น string นะครับ อย่างนี้นะครับ input ต้องมีอะไรไหม ไม่จำเป็นต้องมี ถูกไหมครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ขึ้นนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เป็นตัว node ดังกล่าว ถูกไหมครับ node ดังกล่าวก็คือ this ถูกไหมครับ แล้วก็เว้นบรรทัดอย่างนี้นะครับ ลงมา ค่าต่อไปก็จะเป็น value นะครับ ก็คือ this dot value ถูกไหมครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่จะโชว์ก็คือว่ามันลิงก์ไปไหน ก็คือ next เนี่ย เป็นอะไรนั่นเอง ถูกไหมครับ ก็คือลิงก์ไปที่ this dot next เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเราจะ return ค่านี้นะครับ ไปให้ที่ string นะครับ อ่า เรามาดูกัน คราวนี้ผมก็เลยเซฟก่อนเลยนะครับ ความจริงจะให้สวยงาม ผมแนะนำว่าเราควรมีอย่างนี้ครับ อ่า เป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็กลับไปที่ main demo คราวนี้ผมจะไม่ใช้ตัวพวกนี้ละนะครับ ผมไม่ต้องเขียนยืดยาวขนาดนี้ละ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการจะ print a นะครับ เราทำยังไงเอ่ย เราก็ dot โทษครับ dot print เลยถูกไหมครับ เมื่อกี้มันคือ info นะครับ อ่า อย่างนี้ดีไหมครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะให้ค่าอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวทำ b สักตัวแล้วกัน c ด้วยอ่ะ ไหนๆก็ทำละนะครับ แล้วก็ run อ่า ดูนะครับ อันนี้คือเอ่อ node node แรกนะครับ ก็คือ node A นะครับ ก็คือเรารู้ว่าค่าของมันคือ หนึ่ง แล้วก็ address ของมันก็คือเท่านี้ แล้ว node A เนี่ยก็ลิงก์ไปที่ B นะครับ นี่คือ B นะครับ ค่าของมันคือ ห้า แล้วก็ next node เป็น null นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ C ก็มีค่าเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ลิงก์ไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับว่า abc info ตัวเนี้ยก็จะให้ค่าออกมาเป็น string และนี่แหละครับก็คือเป็นค่า string ที่ c info มัน output ออกมา ถูกไหมครับ การเขียนลักษณะนี้นะครับก็คือว่าจะทำให้เรารู้ว่า info นะครับ มันเป็น method ของ C นะครับ ของ instance C นะครับผม abc เนี่ยเป็น instance ถูกไหมครับ ครับ แล้วก็เรารู้ได้ยังไงว่า info เนี่ยไม่ใช่ variable เรารู้เพราะว่าเห็นวงเล็บตรงนี้ครับ เราก็เลยรู้แล้วอ๋อ นี่มันคือ method นะครับผม ส่วนจะเห็นว่า a value a next b value อะไรพวกนี้ครับ เรารู้อยู่แล้ว เรารู้เลยว่า value เรารู้พวกว่า next ตัวนี้ครับ มันเป็นเอ่อมันเป็น variable เพราะว่ามันไม่มีตัววงเล็บนะครับผม เราทำให้เรารู้ว่ามันคือ variable โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะครับผม